เอาเดี๋ยวพานั่งรถหมอตาลหน่อยครับหมอตาลคนดัง คนดังบ้านกรวด กับฟูโซ่คันแรงครับผม มีสาวหรือเปล่าวะ โอ้ โอ้สวัสดีครับ เอา เอา ตาล ไม่ไม่ขับ โอ้ ขึ้นยากใช่ไหม
คุณต้องบอกขึ้นสิ
นั่งได้ไหมเนี่ย โอ้ ขึ้นยังไงเนี่ย สบายเลยว่ะ
เร็วจะพาไปตกคลองกันเร็ว
โอ้ ยโอ้ เอานิสัยทงไม่ใช่เลยนี่ <laughs> สบายเลย ขับเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ ฮะ
ตั้งนานแล้วแหละที่
นานแล้วเหรอ
ไม่เคยขับกลัว
อ๋อ ทำไมเบาะมันชิดไปไหม
เอาขาหนูสั้น
เอา โอ้ยมันชิดพวงมาลัยเลยเนี่ยขับยากไหมเนี่ย
ไม่
โอ้ย
ก็ขาสั้นขาไม่ถึง
อ๋อ <laughs> ต่อได้ไหม <laughs> งานใครนี่ งานตาลนะ
สั้น
ฮะ
สั้น
งานเซติน เยอะไหม
ร้อยเที่ยว
ร้อยเที่ยว
หกร้อย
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 ของใคร
น้องจิ๊ก
อ๋อ อดหลับอดนอนมาเหรอ ทำอะไรกลางคืน
ส่งหนูมาเมื่อคืน
สองหนู
หนูจับ
หนูที่หนูที่บ้านเนี่ยทิ้งไปเลยใช่ไหม หนูที่บ้านเนี่ย <laughs> ของตาย <laughs> จริงเหรอ
จริงเหรอพี่วุฒิ
เออ
ของตายจริงเหรอ
นั่นดิ วิ่งกี่คันนี่ไปเทกี่คันนี่
แรง
เออขับเก่งอยู่เลย
เจ็ด
นี่ขับทั้งวันเลยเหรอ
อืมเดี๋ยวตอนบ่ายเขาก็
อ๋อ
พี่แกนอน
เออ เองไปทำอะไรมาเอเย็น ฮะ
อืมเริ่ม
ฮะ
ใช่ครับ
เหมือนเดิมอะไรวันนั้นขึ้นเอโรนุ่น
อากาศมันไม่แดดเลย
เหรอ
ไม่มีแดดเฉย
อ๋อ ถ้าเจอแดดมันไม่สู้เหรอ นี่เย็นแล้วเด็กวันนั้นขึ้นอยู่ เที่ยวเท่าไหร่นี่
เจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ด อู้ได้ราคาดิ
ก็เหยียบกันเร่งสูงไปเปลืองน้ำมัน
อ๋อเหรอโอ้มันปีนมอด้วยเนาะ สอนดิ
พันห้า
เองก็บอกเมียดิ เหยียบเท่าไหร่ นี่
ไม่ถึงพันเลยเนี่ย
เนี่ยถ้ารับยางล่ะ
เหยียบพันเดียว
อันเดียว
ต้องรีบ
ร้อยเจ็ดสิบวันหนึ่งได้กี่เที่ยวนะ
แปดเก้าสิ
สิบแปดสิบเก้า โอ้ยแต่เยอะเด้ พอไก่ธงวิ่งอยู่นู่นเลย ไอ้ธงวิ่งอยู่นู่น สิบแปดเที่ยว แต่ได้แค่ร้อยสามสิบเอง
เอาสามสิบ โอ้ แล้วก็สองร้อยกว่า
เมื่อวานเนี่ยไม่ค่อยเหลือเลยเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานเติมน้ำมันพันห้า ได้สิบแปดเที่ยว เหลือไม่ถึงห้าร้อยอ่ะ <laughs> คุ้มค่ายางหรือเปล่าวะ
อยู่นี่มันเหลืออยู่ประมาณพันกว่าบาทพันสอง้
โอ ใส่ต้องไปขอขึ้นราคาแล้วว่ะสัก ร้อยสี่ไป นี่ดูใส่เกียร์ไม่ธรรมดา นี่
โดนไอ้นั่นแซง
ฮะ
โดนไอ้เคาะแซง
เออโดนแซงได้ไง
ตอนเทน
โอ้ นี่อันนี้บ่อขยะ โครงการ ร้อยยี่สิบล้านตรงนี้ แต่ก่อนเป็นแบบ บ่อขยะเขามาทิ้งขยะแบบทิ้งข้างทางเหมือน เหมือนนั่นแหละสารคามนี่เห็นไหม โอ้มาทิ้งอย่างเงี้ย โอ้โหทิ้งปากทางเลย ก็ถ้ามี โรงงานกำจัดขยะก็ดีนะ บ้านเมืองจะได้ไม่สกปรก ขึ้นมอเกียร์อะไร หกเลย เหยียบส่งเลยใช่ไหม ออกอีกคันหนึ่งมาเลยขับคนละคันอือ จอยอเลยเนาะ
แค่นี้ก็ไม่ไหว
เออขึ้นมอตรงนี้
เอาหน่อยยกเร่ง คนลึกเลย
อืม อ๋อขึ้นมอยกคันเร่งเหรอ
อืมไม่ไหวแต่เกียร์ห้าเลยหรอกเอาเบาลงไปเลย
อ๋อ โอ้ยถ้าพี่คือขับนะปล่อยเกียร์ว่างขึ้นเลยเนี่ย
อืม
เฮ้ย
ปล่อยเก็บไว้ขึ้น
เออ ทำได้ไหม เดี๋ยวทำให้ดู
มาพี่วุฒิมาทำมา
นี่ตรงนี้นี่มันจะประหยัดน้ำมันตรงนี้แหละปล่อยว่างอะไร
อืมจะเบรกไม่ดีทำไง
ยี่ เองเป็นนี้ก็โดนแล้ว <laughs> ไม่แต่ตั้งแต่ขับมาตรงนี้เส้นเนี่ยทำแต่อย่างนี้แหละ แต่ก็อันตราย ไม่แนะนำหรอก ถ้าเกิดเบรกไม่ดีกันทรงหลุดอะไรงี้ ร่วงครับ อู้ใส่เกียร์ได้แล้ว
เอา
ทีมงานนี้ยังวิ่งอยู่ไหมนี่ เนี่ย
ไม่เกี่ยวบอก
เห็นไปเทฝั่งฝั่งโรงเรียน
เห็นทีมงานไหนวิ่งไปนู่นไปทางปตท เอารถเล็กมาขุดเรียงไง
รถนี่
ต้อมอยู่ไหนต้อมอ่ะ นอนในบ้านวะ หายป่วยยัง
ไอ้คนคนนี้
โอ้ เออไปแจ๋วอ่ะมีเมียขับรถเก่งงี้
อย่าชมพี่
มา
อย่าชม
ชุ่มจะคริก
ต้องด่าไว้นะห้ามชมต้องด่าไว้
<laughs> อ๋อต้องด่าไหม โอ้ยใครจะไปกล้าด่า ต้องให้หมอตาเนี่ยด่า หกร้อยเที่ยว เข้าซอยโรงเรียนเหรอ หรือว่าเลยไปอีก
ทางพวกยาง
เออ เมื่อไหร่เสียตินเขาไปโรงงานฝ่ายอะ วิ่งใหญ่บ้านกลัวพอแล้วใกล้บ้าน ไปไกลก็ เอ๊ะวันนี้เสียมิมเขาไม่ได้วิ่งนี่เนาะ
อืม
น่าจะงานหมดครับ เอ๊ะดาบชัยเขาก็เลิกเลิกแล้วไหมเหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่รู้
เขาเลิกทำงานนี้แล้วเลย ดาบชัยอ่ะ อ้าวโดน โดนแล้ว อืม โดนเรียกแล้วครับ นี่ เดินมาแล้วครับ
แรงเหรอพ่อใหญ่ โอ้ มาดเถอะเนาะ
<laughs> เขาคือใคร <laughs> โอ้
กูแตงแกจะสะดุด โอ้มีการโกมอีก อีพอเอ้ย
เดือดรออะไรอ่ะเออ
จะนอนสลา
ไป
เบาที่โกระวังหกใส่ถนนเรา
เออ นี่ไงร้อยหกนี่
อืม
เลิกขายน้ำมันแล้วป่ะ ฮะ
เลิกขายแล้ว แม่แกมีลูกน้องแล้ว
อ๋อ ขายดีไหมช่วงนี้น่าจะดีเนาะเพราะว่ารถเกี่ยวเยอะ ได้กำไรช่วงนี้เลยเยอะเนาะ
โทษจ้า
เออ เก่งว่ะ วิ่งยาวๆไปเลยบ้านกรวดนะ หางานเสียดินมีเวลาหางานอยู่ แล้วพวกเจทูนเขาไปเทไหน
เอ๊ะนี่แหละ
เทด้วยกันนี่แหละ
เทด้วยกัน อ๋อเทด้วยกันเลย อ๋อ มาแถวนี้นึกถึงโน้ตโน้ตการยางไว้ ไม่ได้มานานเลยเนี่ย โอ้ไกลอยู่ดิ
ไก่ สี่กิโล
เลยปั๊มไปอีก
เลยปั๊มอีก
อืม
สิบสี่เลน
จีเลน
โอ้ยสุดสี่เลน ถึงว่าเด้เหลือร้อยเจ็ด เกือบถึงบ้านยางแล้วนะ ใช่ไอสระที่เขาขุดไหม
นั่นแหละ
ใช่นั่นแหละ
สายใหญ่
โอ้ขุดแล้วก็ไม่ทำอะไรเนาะ
อืม
<coughs> อยู่ฝั่งนู้นนะ โอ้ ตอนนั้นเขาจะทำโครงการอะไรไม่รู้สระลูกนั้นน่ะ
เทหายเทหายเลย
เออ
ลึก
ขุดแล้วก็ถม
ขุดถมๆอยู่นั่นแหละ เออ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ใครขับ
อีกเกาะ อีกเกาะ
อ้าวแล้ว จานหน่อยอ่ะ
ใช่รถจะ
ไม่ใช่เหรอฮะ
รถจะทูนเนี่ย
อันนี้รถเสียทูนบ่
ใช่
มันเหมือนรถจานหน่อยใช่ปะ คล้ายๆกันเลย โอ้ สายลองเลยนะเนี่ย ดินแถวนี้มันก็หายากนะเพราะว่าเขายังเกี่ยวข้าวอยู่ แต่บ่อลูกนั้นนะวิ่งได้ หลายจุดเลยนะ บ่อเสียทุนอ่ะ
อยู่ในรอบ
วิ่งได้รอบบ้านกรวดเลย นี่ตำรวจบ้านกรวดชอบมาตั้งด่านแถวนี้แหละ โอ้ยสาลูกนี้เอ๊ะใครขุดวะตอนนั้น เอาหกร้อยเที่ยวก่อน
โอ้
เฮ้ยเสียงอะไร
ลมหมด
เอา ลมหมดได้ไง ลมรั่วหรือเปล่าตาลนี่
ปั้นเบรก รั่ว ปั้น
อืม
ไปฝั่งไหนอะ
โล่งๆเลย
ฝั่งนู้นได้ไหมนู่นอะ
เอาแบบช็อตเด็ดหน่อยดิ
อืม
บอบอบอเอาดอกช็อตเด็ด
<laughs> เย้ เอ๋ว่าสารลูกนี้เขาจะทำอะไรนะรู้สึกเขาจะทำแบบสวนอาหารอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่แต่ร้างเฉยเลย ต้องมาถมคืน ช็อตเด็ดก็ไม่ได้
ไม่ให้หรอก
นี่เนาะ
เบา
ถอยลึกๆก็ไม่ได้ ยังไง เดี๋ยว เขาจะจอดกินข้าวยัง ยังไม่เที่ยงเลยเนาะ อ่ะ ถอยไม่ดีมีร่วงอ่ะ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลุยต่อลุยต่อ